วันนี้มาดักเหยื่อตกปลาก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เลิกงานมาจะมาดัก ลูกเหยื่อนะครับพรุ่งนี้จะไปตกปลาแม่น้ำนะครับ มารอติดตามชมนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ครับ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้เรามายามลอบดักกุ้งนะครับ <coughs> มาใส่ลอบดักกุ้งไว้ เมื่อวานนะครับ ตอนเลิกงานนะครับ ตอนนี้จะมาดู ลูกเหยื่อสักหน่อยนะครับ จะไปตกปลาตอนเช้านะครับว่าจะได้ ลูกเหยื่อไหมนะครับ นี่เป็นนาข้าวนะครับ เช้าเช้าอากาศสดชื่นนะครับ ครับมาดูครับ ปลา เข้าแต่เข้าว่า โอ้ นะครับ เข้าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อง่ายๆนะครับ ใช้หัวอาหารปลาดุกนะครับ ใส่นะครับ เวลาเร่งรีบนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ อากาศยามเช้านะครับอยุธยานะครับ เยอะมากนะครับ ตกไปหมดแล้วมั้ง โอ้ นะครับ ทั้งกุ้งทั้งปูนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ปาดปาด มาแล้วนะครับ นี่ครับมาใส่ตรงนี้นะครับ เลิกงานมาเมื่อวานมาใส่ไว้นะครับ เข้าเยอะมากเลย เนี่ยครับถึงหมายแล้วนะครับโค้งหัวแหลมนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ โอ้ยนึกว่ามีคนตกซะแล้ว ถึงหมายแล้วครับ โอ้ย ครับมาถึงหมายแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับก็วันนี้วันเสาร์นะครับวันหยุดนะครับ ก็เมื่อเช้าไปดักลูกกุ้งมานะครับ ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้จะมาลองตกปลาแม่น้ำดูบ้างนะครับหลังจากที่เราไปสวนมาบ่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ตรงไอ้ตัวเมืองจังหวัดอยุธยานะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นลูกกุ้งเหมือนเดิมนะครับ ใช้ลูกกุ้งนะครับตกนะครับ จะเน้นพวกปลาเนื้ออ่อนนะครับ ครับเหยื่อก็จะเกี่ยวประมาณนี้นะครับ ครับ หมายจะประมาณนี้นะครับอันนี้ สามารถตกได้หมดนะครับ แต่อุปสรรคก็จะมีนะครับพวกหินพวกนี้นะครับข้างล่างจะเยอะนะครับ ตะกั่วที่เตรียมมาก็ต้องเตรียมทำใจไว้เยอะๆหน่อยนะครับ สินค้านะครับ หรือว่าบรรทุก หินดินทรายนะครับอันนี้ มาโน่นอีกลำแล้วนะครับ ตอนเช้าจะเป็นขาขึ้นนะครับเดี๋ยวบ่ายๆนะครับจะมากันเป็นขบวนเลยนะครับ ไปสร้างตึกนะครับ สร้างถนน ครับผมแม่พี่น้องครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มานั่งตั้งแต่ หกโมงครึ่งตอนเช้านะครับตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงนะครับ ปลาไม่กินเลยนะครับนั่ง เงียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตกลับก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ก็ประสบความสำเร็จอยู่นะครับ ไม่หมานนะครับ ก็นานๆออกมาทีนะครับแม่น้ำธรรมชาตินะครับ ก็หลายคลิปหลายตอนนะครับพาไปอยู่แต่สวนอยู่แต่นานะครับกลัวท่านผู้ชม จะเบื่อนะครับก็เลยพามาเที่ยวแม่น้ำนะครับก็ถือว่ามาชมธรรมชาตินะครับมาดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องปล่อยนะครับปล่อยไปตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ไม่พอกินนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปหาอะไรนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปที่สวนเหมือนเดิมนะครับต้องเข้าไปดูสวนดูที่ก่อนนะครับ ก็ไปหาตกปลานิลปลาหมอในสวนนะครับ ก็มาลองดูแล้วนะครับไม่ไม่กินนะครับ น้ำมัน แปลกๆด้วยนะครับน้ำมันขุ่นๆนะครับ นักตกปลามาหลายคนก็กลับกันเริ่มทยอยกลับกันหมดนะครับปลาไม่กินนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศแม่น้ำก่อนนะครับ ก็พาเข้าไปสวนไปแต่ทุ่งแต่นาหลายคลิปหลายตอนนะครับกว่าจะเบื่อนะครับ ครับขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ